เอา ถ่ายเอาภาพเอาเพิ่นหัน
ป้องกันน้ำตาเทียน
เอาละครับขณะนี้ก็ได้เริ่มเป็นมงคลโอกาสทางพิธีต่อไป ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบพันประทานอภัยเสียงกบดีเป็นวัดโดนลาประสบทักเตือน อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ปริตวานะเมตังสเมตตาภทันตวิกิตจิตาปริตัง
ขวัญเอ้ย
มาเยอะคนเอ๋ยจะมาจากปากมังตัวไล่จะมาจากปากคุ้ยตัวโคงองให้จะมาจากต่างตัวงางงให้มาจากวงไสและกระต่ายให้จะมาโดยไงจากสร้างไพวันให้จะมาจากผู้สันและผู้ขาบนกจิบนกจาบเข้าโคบินไป ก้อยมาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะคนเอ๋
มาเด้อขวัญเอ้ย
ย มาเยอะคนเอ๋ยนกเขียวขาบไปจับเหี่ยวไม่และไปภูมิคอยมาสามือนี้วันนี้ให้จะมาเต็มเหล่าเต็มเนีย กินสิบผีจะได้บกจบสิบผีจะได้ลง ว่ามาเยอะคนเอ๋
มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อ
ย มาเยอะคนเอ๋ยจะมาจากปากมังโตโคแดงจะมาจากเมียงตุปิกา กาสาขาดขาบงแข้งขันเหลวแท่งขับขาบาขนเจ้าจะตกใจให้จะมาเรียวไว้อย่าใจน้อยตนก่อยทอลำขาเพิ่นก็ได้มาแล้ว มีถึงผู้พันและมักก่อนมีจังจะจรจันคู่สวยงามตามภาษาของโลกมีถึงไก่ผู้อกตัวทนกนุง ไก่ผู้หงตัวโตหานบินพันฝ่ากลางจีเรียกมันมีถึงเปลือกหัวสั้นมีถึงมันหัวซองสาวพี่น้องมาพอมากหลาย ว่าไม่เยอะคนเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย
มาเยอะคนเอ๋ยเหตุจะมาอยู่เราพื้นเป็นสนนเพียงเขาตักไปตามเจ้าอย่าได้หักเขาสักกะลันเจ้าอย่าได้ฟงเขาจับแต่ดงเจ้าอย่าบินหนีให้เจ้าดึงกันมาเบิดดังพันสัตว์เป็นหนึ่งนั้นตักไปท่านถูกกำเศร้าหนึ่งนั้นตักไปขายซื้อของเก่ากำเป็นหนึ่งนั้นตักไปค้ำซื้อค้ำเก่าเงินเป็นหนึ่งตันตักไปขายซื้อกาให้เมื่อเล่ามาเอีย เป็นหนึ่งนั้นตักไปสู่เมื่ออยู่เฮือนใครเข้ามีนั่นตักให้ผู้เฒ่าเฝ้าเราอยู่เฮือน ว่ามาเยอะคนเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย
ย มาเยอะคนเอ้ยเขาแต่ตก เขาตักแต่ดงเจ้าอย่าบินหนีให้จะมาเลี้ยงอินทรีย์ทางโลกบริโภคพุทธศาสนาตราบต่อเท่าหอยวันพันวัฏสาก็เกิดเถิดอหังโพสนังปิสกังมมหาตยัง เสยตุภวังเสยมังคลังเสยบหามงคลอุอะมุมาบุญมาสวาหาสา ธุ ก็เป็นหวัดก็ไปว่าได้ดอก ก็เป็นหวัดอยู่